คุณเคยคิดอยากแต่งรถกระบะคันใหม่ ให้โดดเด่นและแข็งแกร่งไหม วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับการแต่งรถยนต์ฟอร์ดที่เพิ่มความทนทานและสไตล์ด้วยชุดกันชนเหล็กรอบคัน รถฟอร์ดที่ผมกำลังจะพูดในคลิปนี้คือรุ่น XLS ที่สามารถแต่งได้หลากหลาย และ การแต่ง กันชนหน้าเหล็ก กันชนหลังเหล็ก roll bar เหล็ก และบันไดเหล็ก จะเพิ่มความสามารถและความสวยงามได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ดูดีไซน์ด้านหน้าไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครอบไฟหน้ากระจังหน้า FORD Ford สามารถเลือกไฟมินิ LED ที่เป็นสีเหลืองหรือสีขาวก็ได้ สกู๊ปด้านหน้าตรงฝากระโปรงทำสีดำเงาตัดกับสีแดง สีดำด้านด้วย ที่โดดเด่นมากๆสำหรับรถคันนี้นะครับ นั่นก็คือกันชนหน้า Outlander ตัวนี้ทำมาจากวัสดุที่เป็นเหล็กให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ ดีไซน์เนี่ยดูแบบดุดันและมีพลังมากๆนะมาพร้อมกับออปชันที่เป็นไฟ double light คู่หน้า กันชนตัวนี้ก็จะช่วยปกป้องห้องเครื่องด้านหน้าจากแรงกระแทกนะครับหรือการชนหนักๆนะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะมีห่วงล่างที่เป็นสีแดงนะกันแข็งก็ช่วยปกป้องนะครับช่วงล่างนะครับจากหินนะหรือว่ากิ่งไม้หรือว่าทางที่เป็นอุปสรรคในทางออฟโรดตัวนี้ทำจากแผ่นเหล็กบางๆ แต่ว่าแข็งแรงมากๆเลย โดดเด่นด้วยการดีไซน์แบบที่เป็นสีแดงนะตัดกับสีดำกับกันชนเนี่ยทำให้รถคันนี้โดดเด่นมากจริงๆครับซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบทำสีแดง เพราะว่ารถคันนี้เน้นโทนดำตัดแดง ล้อแม็กขอบ 20 นิ้ว เป็นแม็กของ A Vampire รัดด้วยยาง mud terrain ของ Cross Leader ขนาดยางจะอยู่ที่ 33 12.5 R20 Offset ของล้อคันนี้เป็น0นะแล้วรถคันนี้ก็ทำการยกขึ้น 2 นิ้วด้วย แก้มตรงนี้ดีไซน์แบบใหม่แล้วนะครับเรียบหรูนะครับแล้วก็ขอบเป็นโครเมียมกระจกมองข้างนะมีไฟเลี้ยวมาให้background ของตัวถังรถยนต์เนี่ยนั่นคือสติกเกอร์นะเป็นสีแดงรูปม้าโดดเด่นมากๆ ก็ด้านท้ายก็จะเป็นอักษร 4x4 ราวหลังคาเป็นการติดตั้งเพื่อความสวยงาม บันไดเหล็กมีออปชั่นของไฟ LED เพื่อส่องสว่างด้วย รองรับน้ำหนักได้มากขึ้นกันการกระแทก roll bar เหล็ก Outlander ดีไซน์สีดำลักษณะคล้ายกับกระบอกปืนคู่ มีไฟเบรกบนบาร์ด้วย รวมถึงไฟถอยแบบ LED ประโยชน์ของ roll bar สามารถเพิ่มการบรรทุกสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงปกป้องหลังคาของรถยนต์ได้ด้วยในกรณีที่รถเกิดการพลิกคว่ำไฟท้ายเปลี่ยนใหม่เป็นไฟท้ายแบบ Full LED FORD Ford อักษรโลโก้ขนาดใหญ่แบบนี้ครอบไปที่ฝาท้ายอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger กันชนท้าย Outlander ดีไซน์ดุดันมีพลังมากๆนะฮะมาพร้อมกับตัวลากจูงนะฮะกันชนหลังนี่ก็ช่วยซับแรงกระแทกจากการชนด้วย การแต่งรถแบบนี้ด้วยชุดเหล็กรอบคันไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าเหล็กกันชนหลังเหล็ก roll bar เหล็กบันไดเหล็ก ข้อดีนะก็คือช่วยในเรื่องของความทนทาน แล้วก็ความแข็งแรงนะครับแต่ว่า ข้อเสียนะครับก็ทำให้รถคันนี้โหลดน้ำหนักที่เป็นเหล็กเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถ้าหากคุณกำลังมองหารถในสไตล์แบบนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ก็สามารถ โทรหาเซลจัมโบ้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ